เรื่องราวนะคะเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะคะว่ามีสสคนหนึ่งนะคะลงจากรถไปช่วยหญิงบาดเจ็บจากอุบัติเหตุกลางถนนนะคะโดยเจ้าหน้าที่วิทยุสถานีตำรวจภูธรเสริงสางเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายกับรถกระบะที่จอดอยู่ข้างทางที่เกิดเหตุบริเวณหน้าเสริงสางรีสอร์ทถนนสายเสริงสางคอนบุรีหลักกิโลเมตรที่2ตำบลเสริงสางอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมาเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฮุก31จุดอำเภอเสริงสางไปตรวจสอบนะคะ
ในที่เกิดเหตุค่ะพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Click สีส้มดำหมายเลขทะเบียน 1 กไก่ยยักษ์ 7925 นครราชสีมา จอดล้มอยู่หลัง รถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าไฮลุครีโวสีไฮลักรีโวนะคะ สีขาว หมายเลขทะเบียน 2 ชชจจาน 174 กรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งใกล้กันบริเวณกลางถนนด้านข้างผู้บาดเจ็บก็พบกับนายพรชัยอำนวยทรัพย์เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 10 นครราชสีมาพรรคภูมิใจไทย ก็ได้นำร่มไปกางให้นะคะ แล้วก็กำลังช่วยปฐมพยาบาลดูแลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บในเบื้องต้น ทราบชื่อต่อมาก็คือนางพจมาหกขุนทศไม่ทราบอายุค่ะ ได้รับบาดเจ็บบริเวณปาก แล้วก็ใบหน้ามีเลือดออกเป็นจำนวนมาก นอนนิ่งอยู่ที่พื้นถนนค่ะ
ทั้งนี้นะคะจากการสอบถามนายเอกศักดิ์แซ่ลิ้นนะคะอายุ 42 ปีผู้ขับขี่รถกระบะคันสีขาวเนี่ยถึงสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุก็ทราบว่านายเอกศักดิ์เป็นพนักงานขับรถของสินค้ายี่ห้อหนึ่งค่ะก็มีหน้าที่ในการวิ่งเก็บข้อมูลสินค้าในพื้นที่ต่างๆตอนเกิดเหตุเนี่ยจอดรถอยู่ข้างทางพอจอดได้สักพักเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรมาชนที่ท้ายรถพอไปมองดูที่กระจกหลังก็ไม่เห็นอะไรเอะใจก็เลยเดินลงมาจากรถมาดูนะคะก็พบว่ามีรถจักรยานยนต์เนี่ยชนท้ายรถตัวเองค่ะ
ด้านนายพรชัยก็บอกว่าตนกำลังจะกลับจากการไปตรวจเยี่ยมผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอเสริงสาง พร้อมกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาและนายอำเภอเสริงสาง โดยเมื่อเสร็จจากภารกิจเยี่ยมในพื้นที่อำเภอเสริงสางแล้วก็ขับรถมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุค่ะ ก็ได้พบว่ามีรถจักรยานยนต์ประสบอุบัติเหตุพอดี เห็นคนนอนอยู่ข้างถนนข้าวของกระจัดกระจาย จึงบอกให้คนขับรถรีบจอดรถลงไปดูนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเบื้องต้น ตอนแรกก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรหรือไม่ จากนั้นก็ได้ประสานกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและหน่วยกู้ภัยให้มาช่วยเหลือค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะหลังเกิดเหตุดังกล่าวก็มีประชาชนพบเห็นนะคะก็เลยเอาไปโพสต์ลงในโซเชียลนะคะพร้อมกล่าวชื่นชมกับการกระทำ ในการช่วยเหลือในครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะ